วอล์คคอรเนอร์จ้าแมนโปลครับเลเกอร์ซิงเกิลดับเบิลวอล์คอรเนอร์จบรอบนี้แล้วผ่าบล็อกเลยนะคะมาเลเกอร์ชุดที่หนึ่งอะเก็วครับชุดที่หนึ่งเกฟวอ่ะเลกเตอร์กลับมาจะ ครบับข้างครับชุที่2เลยนะโอ้ที่เล็กเอ้าแตขเลียวโอ้เียบเดินหน้าครับลอกแบเจ็บัดนะกลับไปี แคมโบ่ครับเเลคเคอร์ครับสิงเกิลดับเบิลเวสวายฮะชุดที่หนึ่งกลับมาจ้าวีสามครั้งวอล์กขึ้นถอยอีกต้อครับดับเบิลแท็บายสิ วอล์คเกอร์เซปาร์ดับเบอร์นีเข่าชุดที่สามโอ้ที่วอล์คคอร์เนอร์ครับมาไปสองเพง О! i